ยืนคอยแลก็คอยแลแต่น้อง
ใจแล้วพอไหมนั่นแหละว่าเลยยืนคอยเลก็คอยเลเต้นอ
แม่ว่าคิวปลายจังดอกได้ดอง
จับตอกใส่ตอก
แลก็จังดอกได้ดอก
เอาใส่ตอก
ยืนคอยแลก็ไปแต่ทองรัว
ใจแล้วจับตอกนั่นแหละว่าใส่ตอกยืนคอยเลก็ไปเต้นอกรั้ว
ตัวปีปอมาจะอยากคิว
อยากเที่ยวฮะ
นางแม่ไม้นางแม่ไม้หัวหัว
อ่าพอไม้มายืนอยากเที่ยวตัวนางแม่ไม้ก็แม่ไม้โอ
ปี้ตาคอยแลไปแต่ทองรัว
เล่เล่ไปเต้นอกรั้ว
ไอเด้ทองไอเด้รัวไม่จังทีจังทีรักกัน
ฮะ แล้วคอยเล่แต่ไปเต้ทองรั้วคอยทันทีก็ทันทีรักกัน
ลงมีแม่ไม้โดกะจี
พี่พอไม้กันน้องเออมาจัง
พอไม้กะทีนะเฮ้กะชัง
แลตาจังทีรักกัน สองสามวันพี่จะมาไงถึง
ใจเล่ทันทีนั่นเลยว่ารักกันช่องสามวันพี่จะไปยังไงตึง
นี่พี่เออ
บันปลื้อละน้อง
นี่ตกลงกันนี่ที่เป็นต่างการเร็ว